ในช่วงนี้เนี่ยจะจะพูดถึงเรื่องของตัวร้อยขา
อืม
นะคุณผู้ชมคะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยมักจะพบตามท่อประปาคือเวลาเราอาจจะเปิดน้ำน้ำก๊อกปุ๊บออกมาเนี่ยอยู่ๆมันก็จะมีตัวแบบนี้ออกมารูปร่างหน้าตาเนี่ยมันดูแล้วน่ารังเกียจน่ารังเกียจนะน่าตกใจอ่ะชาวบงชาวบ้านเห็นแล้วว่าว้ายนี่มันคืออะไรต่างๆนะแต่ว่ามันได้ไม่เป็นอันตรายมากมายนะแต่ว่ามันเป็นเรื่องราวของความน่าขยะแขยงนะก็จะพบแบบเนี้ยบางทีออกเป็นตัวสีฟ้าๆแล้วก็ขาเนี่ยจะเป็นสีแดงๆซึ่งแบบว่าก็ไม่เข้าใจว่ามันเนี่ยมันมันอะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะมันมาไงอ่ะ
อืม ครับ นี่แหละครับนี่ฮะตามภาพ อืม อืม นี่ไง นะฮะปกติเราจะเห็นเป็นตัวสีแดงใช่ไหมครับนี่
แล้วก็ดึกกระดือยด้วย
นี่ตัวใหม่ล่าสุดครับผมนี่เขาบอกว่าจากกรณีชาวบ้านจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับพบสัตว์เลื้อยคลานที่มีลักษณะคล้ายกับตัวร้อยขาที่ปรากฏตามข่าวนะครับโดยตัวร้อยขาที่พบมีลักษณะแปลกไปจากเดิมซึ่งปกติเนี่ยจะเห็นสีแดงใช่ไหมครับแต่ว่านี่ที่พบมาเนี่ยนะครับเป็นตัวสีฟ้าอมน้ำเงินนะครับตัวนิ่มอ่อนปลายบริเวณขาเนี่ยนะครับจะเป็นสีแดงหางแดงแล้วก็ดวงตาเนี่ยมีสีแดง
เออ เออ
นี่แหละครับนะฮะแล้วก็ว่ายน้ำได้ดีมีความยาวประมาณ สามจุดห้า เซนติเมตรด้วยกันลำตัวเนี่ยอวบอ้วนนะครับแล้วก็มีขาจำนวนมากคล้ายกับตะขาบแล้วก็กิ้งกือนี่นะฮะตามภาพเลยดูแล้วเนี่ยน่าขยะแขยงมากแล้วก็เป็นที่ฮือฮามากครับผมนี่โหนะฮะเรียกว่าเป็นข่าวดังของตอนนี้นะครับและเมื่อข่าวแพร่ออกไปครับทางด้านศูนย์พิษวิทยาเนี่ยนะครับได้ออกมากล่าวว่าที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยพบสัตว์แบบนี้มาก่อนนะครับซึ่งไม่ทราบว่า
อืม อืม
ซึ่งไม่ทราบว่ามีความเป็นพิษต่อประชาชนหรือไม่นะครับคือตอนนี้ไม่สามารถพิสูจน์ได้นะครับแต่ว่าข้อมูลที่ได้มาเนี่ยก็คือยังไม่ยังไม่พบว่ามีประชาชนคนไหนนะครับแพ้สัตว์ตัวนี้
อืม อื
นะครับนะฮะแล้วก็ขณะที่รองนายกเทศมนตรีเทศบาลพระนคร
ม
เทศบาลนครพระนครศรีอยุธยาเนี่ยนะครับเปิดเผยว่าตัวไร้ขาเนี่ยนะครับสายพันธุ์ใหม่ตัวนี้เนี่ยไม่ได้เกิดมาจากกระบวนการผลิตน้ำประปาแน่นอนปกติเราจะเห็นว่าตัวร้อยขาเนี่ยนะครับมาจากน้ำประปาไงนะครับอันนี้ก็มีการออกมาบอกว่าไม่ได้เกิดจากกระบวนการผลิตน้ำประปาแน่นอนครับคาดเดาว่าอาจจะเกิดจากท่อน้ำประปาในบริเวณนั้นเกิดชำรุดหรือว่าแตกร้าว
อืม เออ ค่ะ อ๋อ
ทำให้มีตัวร้อยขาตัวประหลาดตัวนี้นะครับนะหลุดเข้าไปซึ่งจะส่งซึ่งจะมีการส่งเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับไปตรวจสอบระบบท่อน้ำในบ้านแล้วก็ในชุมชนบริเวณนั้นนะครับเพื่อหาจุดแตกแล้วก็ขอให้ประชาชนเนี่ยนะครับมั่นใจว่าในน้ำประปาของเทศบาลนครพระนครศรีอยุธยาเนี่ยนะครับมีคุณภาพแล้วก็สะอาดนะและทางเจ้าหน้าที่ก็จะมีการเร่งตรวจสอบหาสาเหตุนี้อีกครั้งหนึ่งครับ
อืม อืม เออแต่สีก็สวยดีเหมือนกันนะสีฟ้ามันเป็นเป็นสีฟ้าได้ยังไงก็ไม่รู้เลยเออนี่เขาบอกตัวร้อยขาเนี่ยนะก็มีชื่อเนี่ยนะว่าแซนวอน
สีสวย สีมาแบบงงๆเลยฮะแบบนี้ อืม
ซึ่งถ้าเป็นภาษาไทยเนี่ยเขาจะบอกว่าเป็นตัวสงกรานต์
เอามากับน้ำหรือเปล่าผมว่ามากับน้ำ
<laughs> ทำไมตัวสงสัยจะมาตอนตอนวันสงกรานต์ <laughs> คงจะเจอตอนวันสงกรานต์นะชื่อนี้เป็นสัตว์ประเภทเอ่อหนอนนะฮะมีปล้องนะคะลำตัวเนี่ยมักจะเป็นสีแดงมีขนาดแตกต่างกันไปตัวแก่ก็จะมีขาตามปล้องสำหรับเคลื่อนไหวในน้ำนะคะแล้วก็คืบคลานในที่ชื้นหรือว่าในที่ที่อับชื้นค่ะ
<laughs> ช่วงนั้น อืม อื ม
นะคะสถานที่ที่ได้พบเนี่ยนะคะก็คือตัวตัวร้อยขาไม่สามารถที่จะเข้าไปอยู่ในระบบท่อประปาได้นะคะเนื่องจากคลอรีนเนี่ยจะมีแรงดันภายในท่อประปาด้วยถูกไหมฮะจะทำลายโครงสร้างของลำตัวแล้วก็ผิวที่บางใสแล้วก็ไม่สามารถที่จะแพร่พันธุ์ในน้ำประปาได้
อืม อ่า
นะส่วนใหญ่เนี่ยก็จะพบใน ทะเลหรือว่าเขตน้ำกร่อยค่ะแต่ที่พบเห็นจากท่อประปาอาจจะเกิดจากการพัดหลงเข้ามาในท่อซึ่งจะถูกฝังอยู่ใต้ดินอาจจะมีรอยแตกชำรุดเหมือนอย่างที่เห็นในภาพเนี่ยนะคะมันก็จะแฟลบเข้าไปในนั้น
อืม
ดังนั้นวิธีป้องกันง่ายๆค่ะคุณผู้ชมคะคอยหมั่นรักษาดูแลท่อน้ำของบ้านเราอยู่เสมอนะคะ ไม่ให้มีร่องรอยชำรุดหรือว่าแตกหัก มีการติดตั้งเครื่องกรองน้ำก็จะดีนะคะในกรณีที่ บางบ้านใช้น้ำประปาในการอุปโภคบริโภคค่ะ แล้วก็เมื่อพบความผิดปกติหรือว่าสิ่งแปลกปลอม มากับน้ำ ก็ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่แล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องทันทีค่ะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สามารถจะช่วย
อืม ป้องกัน
นะทำให้เราเนี่ยปลอดภัยได้
ใช่ครับจะได้ไม่ตกใจด้วย
นะจะได้ไม่กระยึกกระยือเห็นแล้วก็ยึกกระยือ
เทลงมาฟึบอุ้ยอะไรตกลงมา
ไอ้ยึกกระยือมือ
ตกใจเลยฮะแต่เมื่อกี้ก็อย่างที่พี่ม้าบอกก็น่ารักดีนะสีฟ้าไม่เคยเห็นนะครับ
เออเนาะแปลกจัง
อ่ะนอกจากตัวร้อยขานะครับมันมีเรื่องอีกเรื่องหนึ่งครับพี่นะคือไม่นานมานี้เราจะเห็นข่าวว่าแบบเรานั่งชักโครกมีข่าวว่ามีตัวแปลกปลอมอยู่ในชักโครกของเรานะครับพี่ม้า
อืม
นอกจากเชื้อแบคทีเรียนอกจากเชื้อแบคทีเรียแล้วนะครับ ข่าวที่ออกมาก็คือเราเห็นว่ามีงูนะครับอยู่ในชักโครกเพราะนั้นเนี่ยมันอันตรายนะครับบางครั้งเนี่ยเวลาไปนั่งเนี่ยคนส่วนใหญ่เวลาเข้าไปแล้วก็ไม่ทันสังเกตว่าในชักโครกมีอะไรบ้าง
ไม่อยากจะคิด ฮะ อืม
เอะอะปั๊บนะฮะอยากหาความสุขเข้าไปเลยปึ๊บโอ้โหนั่งไปเลยผงะและตกใจฮะบางคนเนี่ยนะครับก็เจองูเห่าก็มีแต่บางคนเนี่ยนะครับก็คือเจองูที่ไปออกไข่ตัวในขอบชักโครก
อืม
พี่ม้าสงสัยไหมครับว่าตัวพวกนี้เนี่ยมันโผล่มันมามันมาอยู่ในชักโครกได้ไง
จะมีไข่ด้วยมาวางไข่ด้วย
นี่ฮะ อันนี้จะเป็นงูเขียวนะครับที่แบบฟักไข่
ขอโทษนะทำความสะอาดกันบ้างหรือเปล่าน่ะ
คือมันมันอยู่ตรงตรงชักโครกมันอยู่ขอบด้านในครับ
ต้องทำความสะอาดสิจะบ้าเหรอบ้านฉันนะ
โอ้ยงูเหลือมครับผมอยู่อย่างนี้เลยอ่ะ
ทำทุกวันอ้ายมาได้ไง
เดี๋ยวผม คือเราจะเข้าไปถ่ายอย่างเงี้ยครับไม่รู้งูไหนเป็นงูไหนแล้วครับเข้าไป
ไม่กล้าเข้าห้องน้ำเลยอ่ะ
เจอ เข้าไปแบบนี้ อันนี้น่าจะเป็นลูกงูเหลือมอ่ะเรามาต่อกันดีกว่านะครับผมว่ามันก็จะมีความเป็นไปได้สูงครับที่มันจะเข้ามาทางท่อน้ำอ่ะพี่ม้า
พอแล้ว เออ
นะฮะของชักโครกมันจะมีท่อน้ำนะครับจากจากบริเวณด้านล่างนะครับนะจริงมันไม่ใช่แค่งูนะครับสัตว์อื่นก็สามารถเข้ามาได้เหมือนกัน
เออเออเออ
นะฮะอย่างพวกหนูพวกอะไรอย่างเงี้ยฮะก็สามารถมุดน้ำดำน้ำแล้วก็โผล่เข้ามาในชักโครกได้ เรียกว่าเป็นเพื่อนนะฮะเพื่อนยามมีความมีสุขเวลาเรา
บ้า
ก็เข้าสุขาครับเวลามีความสุขนี่ฮะมีการจำลองตัวอย่างนะครับนะฮะว่าสัตว์นะฮะสามารถเข้าไปอยู่ในชักโครกได้ยังไงเขามีการเหมือนจำลองว่าผ่าตัวชักโครกนะให้เห็นโครงสร้างของชักโครกนะครับว่ามันมีการเดินมีเขาเรียกว่าช่องเดินน้ำเป็นยังไงบ้างนะฮะรอยต่อไปที่รอยต่อไปที่ท่อนะครับเป็นท่อระบายน้ำนะครับ
เออ
<laughs> นี่ เดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปแล้ว
อ่ะ ช่วงระหว่างที่พี่ม้ากลัวเดี๋ยวผมจะอ่านให้คุณผู้ชมฟัง จากการสันนิษฐานนะครับสิ่งมีชีวิตอาจเลื้อยผ่านเข้ามาจากท่อระบายน้ำครับแทรกตัวเข้ามาผ่านในท่อ
หมดยังอ่ะ
ในท่อเชื่อมเข้ากับคอห่านจนมันโผล่มาถึงคอห่านได้นะครับก็โอกาสที่จะเกิดภาพแบบนี้นะครับก็สามารถเป็นไปได้นะครับนะถ้ามันไม่ตายไปซะก่อนนะครับถ้ามันไม่จมน้ำตายไปก่อนนะครับ
บ้าที่สุด
อย่างการทดลองที่เห็นเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นการจำลองดูว่าสิ่งมีชีวิตสามารถโผล่ขึ้นมาจากโถส้วมได้หรือไม่โดยการนำหนูนะครับมาปล่อยในระบบชักโครกนั่นเองนะครับจะเห็นว่ามันว่ายน้ำขึ้นมาจากท่อด้านล่างหนูวิ่งผ่านมาจากท่อนะครับก็จะไหลลงสู่บ่อน้ำเสียนะครับแล้วก็วิ่งขึ้นมาตามท่อไงฮะ
แล้วไง จบเร็วๆได้
แล้วก็เข้ามาที่โถชักโครกครับพี่หมาซึ่งในเวลาไม่นานมันก็โผล่มาที่คอห่านของเรานั่นเองครับนะฮะตามที่เห็นซึ่งตามธรรมชาติแล้วนะครับบ่อกักเก็บนะฮะของเสียนี้จะมีช่องสำหรับเปิดสูบทำให้สิ่งมีชีวิตสามารถเล็ดลอดเข้ามาได้ทางที่ดีก็คือเราควรที่จะหาตะแกรงเนี่ยนะครับมาปิดไว้นะครับตรงท่อน้ำทิ้งนะกันสัตว์ไม่ให้พวกนี้
โอ๊ย
เข้ามาไงครับพี่หมาครับ
ไม่เอาเร็วๆจบยังอ่ะ
จบแล้วพี่หมาจบแล้วนะครับตอนนี้เป็น
เอาภาพออกไปด่วนเลย
<laughs>
บ้าฉันเป็นคนโฟเบียแกอีตัวบ้าเนี่ยฉันเกลียดมันมากเลยอ่ะ
นั่นแหละ
เมื่อกี้ตอนก่อนที่จะเข้ารายการแล้วก็แบบว่ามีการเเล่าบีฟให้ฟังแล้วแบบไม่อยากจะแสดงอาการให้เห็นเลยเพราะว่า
บี
<laughs> พอพอรู้ว่ามันจะมีอย่างเงี้ยมันก็จะต้องมีภาพแน่ๆกลัวมาก โอ้ยไม่ไหวแล้วจะอ้วก
นั่นแหละครับคุณผู้ชมก็ทางที่ดีก็คือหาตะแกรงนะครับมาปิดตรงบริเวณท่อน้ำนะครับกันเอาไว้ไม่ให้ตัวพวกนี้เข้ามาเวลาเข้าห้องน้ำเราจะได้มีความสุขกันอย่างเต็มที่
เออ ย้ายบ้านแม่งเลย
โอ้โหพี่เรียกช่างมาทำใหม่ก็ได้
เหรอ
นะใช่ฮะไม่ต้องเสียเยอะขนาดนั้นก็นะ
เฮ้ย